สวัสดีค่ะ มีใครเคยมีปัญหากับการทำ Transition ของงานที่มันดูน่าเบื่อ ดูไม่มีความน่าสนใจให้อยากมองดูไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาช่วยแนะนำในแบบที่เราคิดว่ามันไม่น่าเบื่อและดูดีอีกด้วยในแอปพลิเคชัน Canva ค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เราจะถึงขั้นตอนการสอนทำแล้วนะคะ อย่างแรกที่เราต้องใช้เนี่ยก็คือวงกลมค่ะ เราจะใช้วงกลมเพื่อให้มีรูปแบบรูปร่างของการทำให้ Transition มันสวยงามนะคะ เราต้องมีวงกลมก่อน แล้วเราก็ไปเอารูปที่เราต้องการ การ search รูปนะคะ ก็จะมาจากตรงตรงอัปโหลดค่ะ นี่นะคะ แล้วมันก็จะมีให้อัปโหลดไฟล์ เราก็กดแล้วก็อัปโหลดไฟล์เลยค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่จะเอามาทำให้ดูนะคะ เป็นอีโมจิค่ะ ก็เราต้องเรียงให้มันอยู่ตัวปลายๆนะคะ ข้างๆ ข้างๆของวงกลม วางตามนี้เลยค่ะ ถ้าเราวางแบบนี้นะคะ มันจะยังไม่ smooth ให้เรา เราต้องปรับให้มันเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อเวลาเราใส่ Transition แล้ว มันจะหมุนให้เราเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กลับหัวกลับหางกันเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นแบบ แบบนี้ แบบนี้ สำหรับคนที่ทำบนคอมพิวเตอร์ก็จะง่ายหน่อยค่ะ แต่ว่าคนที่ทำใน iPad ก็จะต้องกดเลือกหลายรายการค่ะ ตรงสามจุดแล้วก็เลือกหลายรายการ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็กดเสร็จสิ้น มันก็จะมีให้เรารวมกลุ่มค่ะ อ่ะ อันนี้เราจัดกลุ่มเสร็จแล้ว เราอะต้องขยายตัวองค์ประกอบของเรานะคะ แล้วก็เอาน้องมาวางข้างๆ ตรงนี้ โอเค ต่อไปเราก็ทำการคัดลอก แล้วก็วาง แล้วก็คัดลอกวางไป สี่หน้านะคะ สี่หน้า มากลับมาหน้า อันเนี้ยเราไม่ต้องปรับอะไรมัน เราก็เพิ่ม เพิ่มตัวอักษรไปว่ามีความรักอะไรแบบนี้ ประมาณนี้ที่เราจะ present ของหน้านี้นะ อันตอนนี้มาที่สไลด์ที่สามก่อน แล้วเราก็จะทำการหมุน หมุนแล้วค่ะ หมุนเลย ให้หน้ามันตรงเลย โอเค ต่อไปก็สไลด์ที่สี่ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย หมุน หมุน ต่อไปทำเหมือนเดิมนะ step เดิมเลย หมุน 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 นั่นนะคะ หมุนเลย หมุน หมุนมันไป หมุนมันไปให้มันตรง แล้วก็เปลี่ยน แบบนี้นะคะ แล้วเรามาดูกัน มันจะยังไม่ เอ่อ มันจะยังไม่เป็นแบบที่เราต้องการนะคะ คือเรายังไม่ได้ใส่ Transition ให้มัน มันก็จะแข็งแบบนี้ค่ะ กดที่จุดสามจุดนะคะ แล้วก็ดูคำว่าเพิ่มช่วงการเปลี่ยนภาพค่ะ แล้วเราก็มาที่จับคู่และย้าย นี่นะคะ แบบนี้ แล้วเราก็ใช้ระหว่างหน้าทั้งหมดเลยค่ะ แล้วเรามาดู present เรา นี่ค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนที่อยากทำให้การที่มันมี Transition ที่น่าสนใจ